สบายดีทุกคนมื้อนี้พาหลานมา ซี เจ เนาะ หลานมาหาหมอนั่นเอง แบบว่าแก้มไข้บ่รู้สาเหตุหั้นนะพี่น้องไปหาหมออยู่บ้านก็ บ่รู้ว่าเป็นหยังก็เลยลองเอามาไทยเน้อ เนาะลองเอามาไทยเบิ่งว่าหมอไทยจะว่าแนวใดนั่นเองเนาะพี่น้อง ก็คือมามาไทยครั้งแรกนะก็ยังบ่รู้เงินก็ยังบ่รู้เลยว่าแบงก์อิหยังให้เงินไปนี่มันแบงก์อิหยังว่าซั้นบ่รู้เรื่องอิหยังจักอย่างเลย เนาะ มาแต่ลาวมื้อวานนี้เนาะก็มาฮอดมื้อนี้ที่ว่าบ่าวพรไปเอา อยู่ หมอชิต บ่มีพรนะ
เอาอีสาน
นี่เลยแถวนี้นี่เด้ ฮะ
มันเป็นจั่งใด
ป๊อปคอร์นบ่มีซะบ่พุ่นเด้แถวนั้นเลยเครื่องสำอางนะ นี่แถวนี้
ไม่มีอะไรเลย
อือเครื่องสำอางเยอะแยะซะบ่บ่มีอิหยังเด้อ
มีที่เขาสาบนี่นะใส่แบบไหม
นี่นิว
จะใส่อะไรมันเป็นครีมรองพื้นนี่มันเป็นครีมรองพื้น
อืมผู้ใดสิใช้
มาคาราทาตา
ก็เอาไปใช้ติ
เออใส่บ่เป็น
อือ สิใช้บ่เป็นต่อไปก็ต้องใช้
นี่ห้องที่เขาปัดนี่นะนี่ห้องที่เขาปัดนี่
ก็นั่นแหละเขาเอิ้นมักกะดะ บ่แม่นบ่
มาคาราว่ามันมาคาราเต็มคิ้วมาคาราทาทาขนตาค่ะเออ
อ่าก็ต้องใช้เนาะ
นี่เขาเคยใส่แบบนี้
มันคืออิหยัง
มันคือมาคาราใช่ไหม
อือ มันบ่มีพรนะ
อันที่เขาถามแต่ว่าเป็นไง
พร นี่เด้ก็นี่เยของผู้หญิงเนี่ย
เออนี่แหละนี่เออเขาอยากได้แบบนี้แต่ว่ามันมีฝาบ่มีฝามีบ่
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันก็มีแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
เลยเบื้องนั้น
บ้าติ
อ๋อ
อันนั้นมันแบรนด์
นี่แบบนี้เขาบ่อยากได้ มันแต่ว่ามีฝาอยากใส่ดี
ฮะ มันก็มียี่ห้ออันนี้นั่นแหละ
ใส่บ่เป็น
โชโช พามา ซี เจ ครั้งแรกพี่น้องถามว่า ซี เจ มันยังบ่รู้จัก <laughs> ซี เจ คืออิหยังว่าซั่น <laughs> ก็ความว่าห้างสรรพสินค้ามันบ่รู้จักเนาะบ่เคยมาไทย ภาษาไทยก็บ่ค่อยรู้ปานใด ต้องเรียนรู้อีกหลายพี่น้อง ก็คือแบบว่ามันเป็นแก้มไข่บ่รู้นะแต่ว่ามันบ่บ่เจ็บแต่ว่ามันไข่นะมันไข่มันบวมน่ะจ้ะแต่หมอลาวบอกว่าเป็นฮะ <laughs> หมอลาวบอกว่าเป็นเป็นฟันว่าฟันเขาเอิ้นฟันอิหยังนั่นแหละเป็นฟันแต่ว่ามันบ่ปวดฟันก็เลยบ่ค่อยมั่นใจปานใดเนาะก็เลยลองมาหาหมอไทยเบิ่งว่าหมอไทยจะว่าแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ
ของผู้หญิงแต่ว่าอันนี้
สิได้เอาอยู่สิได้
นี่นี่
อืมของผู้หญิงคือนี่
ของผู้หญิงอันนี้ก็เป็นของกะเทย
ก็ใส่ได้คือกันนั่นแหละ
จักสิซื้ออิหยัง
เอาหยังอีกบ่เอาก็ย่างไปพู้นเว้ยย่างไปเรื่อยๆของหลายบ่นิว
ได้
หลายกว่าอยู่บ้านเราบ่
มาซื้อของทาผิวก่อน
อืม
สิได้
ก็นี่เด้ของทาผิว
มันคืออันใหญ่
ก็เอาอันน้อยๆติล่ะ
ได้ได้ปุ๊บเนาะอันลุ่มบ่มีเบื้องนั้นเด้
มันบ่แม่นอยู่ฝั่งนี้นี่บ่
เห็นบ่มันจะเตะบ่มี
หึ
บ่มี
ก็อยู่ในห้องนี่แหละก็มี
ของเจ้าบ่
อืม
บ่มีเลย
ขวดบักใหญ่ๆหนึ่ง
เนี่ยปุ๊บเนาะ
ฮะสิดา
นี่เด้เออแสดงว่ามันหอมนี่แบบนี้เอาแบบนี้นี่หอมบ่
หาเบิ่งของกิน
มันกินได้ซะ
ก็ย่างไปนี่แหละเขาแช่อยู่ในตู้เขาโอ้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้ของหยังเราบ่รู้
อันนี้ นี่
เอาอยู่ในตู้มันจั่งเย็น
จะสิกินซะบ่
บ่รู้สิกินอิหยัง
บ่ข้อยบ่อยาก
น้ำอิหยังนี่ก็บ่เอาเด้อ
บ่เย็นเลยจ้ะ
น้ำส้มน้ำเป๊ปซี่นี่แหละหาแนว
เดี๋ยวสิเอาอิหยัง
เอาซีวิตดีกว่ามันจะได้สดชื่น
กินอยู่มันสมดีนะคะ
อือฮึ
สมเป็นสมนะคะ
บ่มักส้มบ่แม่นบ่
เออบ่คะ
นี่เด้อขนม
อืม
มันสิกิน <laughs> เจ้าของเราบ่มักกิน
เอาสิ
บ่มีคนมาซื้อซ้ำเงียบเชียบเลย
มีแต่เรานี่แหละมีอะไรนี่เขาคือ
ก็หั้นเดะตามราคาบ่มีราคา
บ่ขายสินค้าหมดชั่วคราวอิหยังเขาคือว่าหมดชั่วคราว
อ่า หมดชั่วคราวมื้อนี้มันเบิด มื้ออื่นมันก็มี
อ้าวนี่เด้มีอยู่
มันคนละยี่ห้อ เอาหยังอีก
จักสิเอาอิหยังบ่เคยใช้ก็บ่จักสิใช้
สิเอาแค่นี้นะ
มันข้อยสิลองซื้อข้อยสิลองเอานี้ไปใช้ที่รักนี่เด้คือจะว่าให้อิหยังวะ
ฮะ
นี่เด้ออิหยังวะธนาคารธนาคารไปเด้อ
สิล่ะ สามสิบเก้าพอ
มันสิใช้ถืกบ่จ๊ะวะบ่เอาดินี่เด้เท่าใด
แปด
แปดสิบหก
สอง สองอัน สองชิ้นถูกกว่าแปดสิบหก เอ้า
บ่จัก
ของหลายเนาะ เลือกบ่ถูก มันหลายมา
มันหลายหลาย
มันหลายหลายเลือกบ่ถูก
บ่เคยใช้ก็บ่จักสิซื้อ
นี่ Chanel นี่
มันใช้จั่งใด
สิใช้ก็ซื้ออันนี้แล้วก็สิเอาไปใส่หยังอีก
อื้อ
บ่มีแนวเอาก็กลับ บ่เอาหยังไปกินหวะ
มันเป็นแบบขนมปัง
ก็นั่นเลยขนมปังข้างหน้า นี่อันละสิบบาท
เอาแบบนี้ซะมันเป็นแบบใส่เลยนี่เด้เบิ่งใส่
ยี่สิบหกบาท
ใส่อิหยังนี่
อ่านมาเถอะ
เผือกจะบ่กินบ่รสมัน
ใส่เผือก
รสมันนี่เด้เท่าไหร่นี่เท่าสี่คือกันแซ่บบ่
ยี่สิบสี่เนาะ แพง
จะสิเอาบ่
บ่
เอาอันเดียวนี่แหละ
เอาหยังเพิ่มอีก พอแล้วมั้ง บ๊ายบาย